ถุงขาดนะ
ไหนดูดิดูดิดูดิ
หิ้วมาถุงดำถุงขาด
อะไรอะไรนี่ดูดิใครเป็นเลือกอีกแล้วเหรอ จริงเหรอ ตัวอะไร
มันไม่
ใส่ได้ไหม
ก็ไซส์ S ไง
ฮะ
อันนี้ไซส์เล็กสุด
เล็ก
นี่ว่า
เล็ก
เอาพ่อก็ไม่ชอบใส่ตัวใหญ่ก็เลยซื้อตัวเล็กมา
ใส่
นี่
ใส่ S
นี่โอเคขอบคุณมากครับแต่ได้แต่ได้
limited นะ
limited ด้วยเหรอ
เฮ้ยเขาเลือกเองนะเขาเลือกเอง
อ้าวใครปิดไฟอ่ะ
ใส่ได้หมดสำคัญอ่ะได้
ได้ดี
เสื้อขอบไงเสื้อ
เฮ้ยโอเคโอเคโอเค
เอ้ยได้
นี่โอเคดูโอเครัดรูปด้วยรัดติ้วเลยรัดติ้วเลยโอเคขอบคุณมากครับ Thank you.
Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for